สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนนักเรียนเขียนโปรแกรมหาค่าเงินนะครับ โดยเราจะแปลงจากค่าเงินดอลลาร์เป็นค่าเงินบาทนะครับโอเค ขั้นตอนการทำงานอย่างคร่าวๆเนี่ยก็คือเราจะรับค่าเงินดอลลาร์แล้วมาคูณกับ 34 ซึ่งเป็นเราสมมุติว่าเป็นค่าเงินนะครับ เสร็จแล้วก็แสดงผลโดยใช้คำสั่ง print นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาใช้โปรแกรมนี้นะครับ python 3 IDE นะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ คลิกเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ปุ่ม new file นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ new สร้างงานใหม่นะครับ คำนวณค่าเงิน คำนวณ ค่า เงิน โอเค new เรียบร้อยละนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ ทำหัวโปรแกรมก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง print นะครับ print print สิ่งที่จะแสดงจะต้องอยู่ในวงเล็บและฟันหนูนะครับ ฟันหนูอยู่ไหนเอ่ย โปรแกรมคำนวณค่าเงินนะครับ จะตั้งชื่อให้มันก่อนนะครับ โปรแกรม คำนวณ ค่าเงิน ปึ๊บ จากนั้นนะครับ enter ลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะรับค่า เงินดอลลาร์นะครับ เสร็จแล้วจะเก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน a นะครับ เท่ากับ ชนิดของข้อมูลเป็น int integer นะครับ int นะครับ จากนั้นก็วงเล็บ 1 ครั้ง จากนั้นใช้คำสั่งรับข้อมูลนะครับ เป็น input นะครับ input นะครับ แล้วก็วงเล็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ กรุณา กรอก ค่า เงิน ดอลลาร์ โอเค พิมพ์คร่าวๆไปก่อนนะครับ ฟันหนูปิด รับค่าเงินดอลลาร์มาเก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ บรรทัดต่อไปคือบรรทัดในการคำนวณนะครับ ครูจะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเป็นตัวแปร b นะครับ b เท่ากับ เอาตัวแปร a มาคูณ ในภาษา Python ใช้ดอกจันนะครับ คูณกับ 34 34 คือค่าเงินณ สมมติว่าเป็นค่าเงินณตอนนี้นะครับ a คูณกับ 34 เก็บไว้ในตัวแปร b นะครับ enter ลงมาบรรทัดใหม่นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง print แสดงค่า เงินที่เราคำนวณได้นะครับ จำนวน เงิน บาท คือ แล้วก็ฟันหนูอีกครั้งหนึ่งจบนะครับ4บรรทัดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ รันตัวนี้ play ดู ปึ๊บ อ๋อโอเคโปรแกรม error นะครับ เพราะว่า นี่ครูตกฟันหนูตรงนี้1ตัว โอเคครับ รันใหม่นะครับ ปึ๊บกรุณากรอกค่าเงินดอลลาร์สมมติครูได้เงินดอลลาร์มา5ดอลลาร์ ใส่เลข5ลงไปกดปุ่มเสร็จ นะครับ จำนวนเงินบาทคืออ้าวเงินบาทไม่มานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดึงตัวแปรมานะครับตรงนี้แก้เป็นตัวแปร b คอมมา1ครั้ง ดึงตัวแปร b ลงมานะครับ b โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละรันใหม่นะครับ ปึ๊บ กรุณากรอกค่าเงินดอลลาร์ครูได้เงินดอลลาร์มา5นะครับ จากนั้นกรอกเสร็จแล้วกด done จำนวนเงินบาทคือ170เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็คือ วิธีการเขียนโปรแกรมหาค่าเงินดอลลาร์เป็นเงินบาทนะครับก็มีแค่นี้นะครับฝากกด Subscribe กับช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ